ที่ถามเรื่องราคาพลังงานน้ำมันนิดนึงตอนนี้เนี่ยคนก็ กังวลว่า
ครับเนี่ยครับที่เป็นปัญหา
เอ๊ะลดไป2 บาทเดี๋ยวราคาน้ำมันจะดีดขึ้นมาอีกเพราะว่านี่ขึ้นไปสองรอบ
คือผมคิดว่า เราต้องเข้าใจ ทางผู้ประกอบการ ขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็ต้องเข้าใจประชาชนรัฐบาล ผมคิดว่า ราคาพลังงานหรือเรื่องของน้ำมันเป็นหลักตอนนี้นะมันไม่ใช่หุ้น
อืม
หุ้นเนี่ยมันขึ้นลงทุกวินาทีทุกนาทีทุกวัน ราคาพลังงานโลกก็แบบเดียวกัน ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์แต่ถ้าจะให้ประชาชนมารับภาระวิ่งขึ้นวิ่งลงทุกวันแบบนี้ผมว่าไม่ถูกต้อง
อืม
มันควรจะต้องมีระบบมาวางระบบเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันที่ขายให้กับประชาชน ส่วนการขึ้นลงนั้นเป็นเรื่องระหว่างผู้ประกอบการกับภาครัฐ นะมาว่ากันว่าจะแก้ไขปัญหายังไงไม่ใช่ว่าราคาน้ำมันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้แล้วรัฐเองก็คำนวณไม่ได้แล้วก็ control ไม่ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นระบบที่ไม่ถูกต้องซึ่งตอนนี้ผมกำลัง ศึกษาแก้ไขปัญหานี้อยู่แล้วนะครับ
ที่ดูไว้เนี่ยว่าจะวางแนวยังไงดีคะท่านรัฐมนตรี
ก็แนวที่ผมบอกนั่นแหละ
ในฐานะที่ดูกระทรวงพลังงาน
ว่าทำยังไงจะให้ราคาซื้อขายน้ำมันที่ระหว่างประชาชนซื้อจากปั๊มเนี่ย มันมีเสถียรภาพ คือพูดง่ายๆคือสามารถมีราคาที่แน่นอนนะส่วนราคาน้ำมันที่ขึ้นลงประจำวันแต่ละวันแต่ละนาทีเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องระหว่างรัฐกับผู้ประกอบการว่ากัน
หมายถึงประชาชน
ผมกำลังคิดระบบแบบนี้
ไม่ต้องมาแบกรับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ประชาชนไม่ต้องมาแบกรับแบบทุกวันนี้ผมกำลังคิดระบบอยู่นะครับ
แล้วเงินในกองทุนอย่างกองทุนน้ำมันมันจะ
ก็ทั้งหมด ต้องที่ผมเคยพูดไงว่า
อุ้มไหวไหมคะท่านรัฐมนตรี
ต้องศึกษาเรื่องโครงสร้างกันใหม่หมดนะโครงสร้างแบบที่เป็นแบบเนี่ยใช้มา 20-30 ปีแล้วมั้ง นะครับมันถึงเวลาต้องปรับปรุงนะอย่างอื่นยังปรับปรุงแล้วเรื่องนี้ทำไมไม่ปรับปรุง
คิดว่ารัฐบาลนี้จะแก้ได้ไหม
ก็อ้างเรื่องเสรีการค้าเสรีแต่ว่าประชาชนมีปัญหาผมว่าไม่ถูกต้อง
ท่านรองฮะแล้วผู้ประกอบการก็จะบอกว่าอ้าวน้ำมันเขาขึ้น
นะ ก็ผมบอกว่าเป็นเรื่องระหว่างผู้ประกอบการกับภาครัฐ
มันอ้างอิงตลาดโลก
นะที่จะต้องหาทาง ดำเนินการในส่วนที่เกิดความเหมาะสมตรงนั้น
อือฮึ
มันควรจะเป็นเรื่องระหว่างผู้ประกอบการกับภาครัฐ
อืม
ไม่ใช่ผู้ประกอบการกับประชาชนและภาครัฐไม่ทำอะไรและบอกว่าเป็นการค้าเสรีอย่างนี้ก็ยังมีรัฐดีกว่า
แล้ว
ผม
แนวดู
แบบนี้ฮะ
ว่าควรจะว่างคิดระบบอะไรที่ให้ประชาชนเนี่ยมีความเดือดร้อนน้อยลงนะครับแล้วก็ปัญหาเนี่ยให้เป็นเรื่องระหว่างผู้ประกอบการกับภาครัฐ
อืม
อันนี้เป็นนโยบายแนวทางที่ผมกำลังศึกษาและวางรูปแบบแบบนี้อยู่
ถ้าดูแล้วเนี่ยปีหน้าจะได้เริ่มใช้ไหมคะรัฐมนตรี
ก็จะพยายามให้เร็วที่สุด นะพยายามให้เร็วที่สุดเพราะว่าไม่เคยมีใครมาทำนะ
อือฮึ
นี่ผมคิดครั้งแรกนะ
ครับ
แล้วก็มันทำแบบนี้กันมาอย่างที่ผมบอกอะกี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบเปลี่ยนระบบมันไม่ใช่ง่ายๆแต่ยังดีกว่าไม่คิดใช่ไหม
อืม
เพราะว่าผมคิดว่า ซื้อขายน้ำมันกันประจำวันแบบนี้มันเหมือนหุ้นอ่ะแล้วก็ไอ้กองทุนบริหารเงินกองทุนน้ำมันก็เหมือนกันประชุมทุกวันตามราคาของตลาดโลกอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรกันเลยวันๆนั่งประชุมปรับราคางานก็มีตั้งเยอะผมว่าไม่ใช่วิธีการบริหารจัดการที่ถูกต้องนะแบบเนี้ยต้องปรับปรุงแก้ไข
อันนี้ต้องไปรื้อกฎหมายหรือว่ารื้ออะไรเยอะไหมฮะ
ก็ทั้งหมดแหละครับมันเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของการบริหารเป็นเรื่องของนโยบายเป็นเรื่องของโครงสร้างเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ผมกำลัง มีคณะทำงานของผมทำงานอยู่แล้วนะครับเพื่อจะหารูปแบบแก้ปัญหานี้ให้
อืม